สวัสดีค่ะ เปิ้ลจะมาเฉลยแบบทดสอบแกรมมานะคะ ที่ลงไปเมื่อวานนะคะ ที่เปิ้ลถามว่า Ho comprato le scarpe จุดจุดจุด ginnastica นะคะ เราจะต้องเติม di หรือ da นะคะคำตอบนะคะก็คือเราจะต้องเติม da นะคะ เนื่องจากว่ามีกฎอยู่ข้อหนึ่งของการใช้คำบุพบทหรือว่าคำว่า da เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเราจะใช้คำว่า da นะคะ ก็ต่อเมื่อสิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยนะคะ เราทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์อะไรนะคะ ก็คือสำหรับใช้ทำอะไรนั่นเองนะคะ มีกลุ่มที่เคยเห็นในข้อสอบอยู่บ่อยๆนะคะ มีอยู่ สามสี่ ข้อนะคะ ซึ่งอันนี้จำไว้เลยเป็นความรู้ไว้เลยนะคะ ก็จะมีแว่นกันแดด แปรงสีฟัน เครื่องพิมพ์ดีด แล้วก็รองเท้าจิมนี่แหละนะคะ แปรงสีฟันนะคะ เขาก็จะเรียกว่า lo spazzolino da denti นะคะ เครื่องพิมพ์ดีดนะคะ ก็จะบอกว่า la macchina da scrivere นะคะ แว่นกันแดดนะคะ gli occhiali da sole นะคะ แล้วก็รองเท้ากีฬานะคะ ก็จะเป็น le scarpe da ginnastica นะคะ หลายคนที่ตอบผิดนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เราตอบไม่ถูกในวันนี้นะคะ แต่ว่าเชื่อว่าคราวหน้าเราจะตอบถูกแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ ที่มาเรียนภาษาอิตาเลียนเนี่ยนะคะ ก็จะตอบผิดใช้ผิดกันอยู่บ่อยๆนะคะ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเขาเอามาถามเรานั่นแหละค่ะว่าเราจะใช้ di หรือใช้ da นั่นเองนะคะ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ di นะคะ เนื่องจากว่าเราจะใช้ di นะคะ ก็ต่อเมื่อของสิ่งนั้นเนี่ยทำมาจากอะไรนะคะ นั่นก็คือวัสดุอุปกรณ์อะไรนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ la camicia di lana นะคะ ก็คือเสื้อที่ทำจากผ้าลาน่านั่นเองนะคะ อันนั้นแหละค่ะที่เราจะใช้ di นะคะสำหรับคนที่ตอบถูกแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในแบบทดสอบแกรมมาครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ เช้าเช้า